ครับ ในส่วนของการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยนะครับเราแบ่งเป็นได้เป็นสองส่วนนะครับถ้าเกิดส่วนในเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคด้านโฆษณาเนี่ยนะครับจะมีอยู่สอง สองประเด็นประเด็นที่หนึ่งก็คือเรื่องของการโฆษณาที่เป็นเท็จเกินจริงทำให้ผู้บริโภคเข้าใจผิดในสาระสำคัญเป็นเรื่องของความผิดต่อรัฐนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าผู้บริโภคไปเจอนะครับว่าผู้ประกอบการเนี่ยทำให้ผิดตามมาตรา ยี่สิบสอง ของพรบคุ้มครองผู้บริโภคสามารถที่จะแจ้งที่สคบได้นะครับเราจะส่งเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจนะครับถ้าเกิดว่าเขาผิดตามมาตรา ยี่สิบสอง ก็คือเป็นเท็จเกินจริงทำให้ผู้บริโภคเข้าใจผิดในสาระสำคัญเนี่ยเราจะมีโทษปรับผู้ประกอบธุรกิจ หนึ่งแสน บาทนะครับหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับแต่ส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือในประเด็นที่บอกว่าถ้าเกิดเราไปโฆษณาเราได้รับสิ่งของการโฆษณาแล้วไม่เป็นไปตามนั้นนะครับทำให้ผู้บริโภคเกิดความเสียหายนะครับจากการที่ได้รับการพรรณนาของสินค้าและบริการท่านก็สามารถที่จะมาใช้สิทธิ์ในเรื่องของการ เรียกเรียกร้องค่าเสียหายนะครับหรือการเยียวยาค่าเสียหายจากผู้บริโภคได้ซึ่งกระบวนการก็คือขอให้ท่านร้องนะครับเข้ามาในช่องทางของเรานะครับซึ่งเรามีช่องทางอยู่หลายช่องทางช่องทางแรกก็คือมาที่สคบนะครับที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรตินะครับท่านสามารถมากรอกแบบฟอร์มคำร้องได้นะครับหรือว่าท่านบอกว่าท่านไม่สะดวกนะครับท่านก็โทรสายด่วนได้นะครับเรามีสายด่วนหนึ่งหนึ่งหกหกนะครับท่านโทรมานะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทางทางเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ โอ ซี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับท่านสามารถที่จะกรอกได้นะครับไม่ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆนะครับเราก็จะดำเนินการกระบวนการเรื่องของการฟ้องร้องซึ่งกระบวนการเรื่องของการเรียกร้องค่าเสียหายจากผู้บริโภคเนี่ยก็จะมีขั้นตอนก็คือเมื่อเราตรวจเอกสารทุกอย่างเรียบร้อยนะครับท่านครบถ้วนท่านถูกละเมิดสิทธิ์แน่นอนนะครับเราก็จะมีการเชิญเข้ามาในชั้นของพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อพิจารณาในเรื่องของการเจรจาไกล่เกลี่ยก่อนถ้าเกิดการไกล่เกลี่ยระหว่างผู้บริโภคกับการเจรจาในชั้นเจ้าหน้าที่ไม่สำเร็จนะครับเราก็จะมีในชั้นของอนุกรรมการไกล่เกลี่ยนะครับเรื่องราวร้องทุกข์จากผู้บริโภคนะครับเพื่อที่ให้ผู้ประกอบการนะครับมาคุยกับผู้ผู้ร้องนะครับคือผู้บริโภคโดยมีอนุกรรมการนะครับจากหน่วยงานทั้งภายนอกแล้วก็มีจากสคบเป็นคนกลางในการเจรจาให้ถ้าเกิดว่าการเจรจาในชั้นของอนุกรรมการไกล่เกลี่ยนี่ไม่สามารถเจรจากันได้จบสิ้นนะครับเราก็จะมีเรื่องของการเสนอคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับซึ่งมีท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับท่านจะเป็นผู้พิจารณาว่า ผู้บริโภคนั้นนะครับเข้าตามหลักเกณฑ์มาตรา สามสิบเก้า ของพรบคุ้มครองผู้บริโภคหรือเปล่าซึ่งขออนุญาตนำเรียนหลักเกณฑ์ตามมาตรา สามสิบเก้า ก่อนก็คือว่าหนึ่งก็คือว่าท่านเป็นผู้บริโภคไหมถ้าเกิดท่านเป็นเป็นผู้บริโภคเพื่อการใช้ซื้อสินค้าเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันหรือการบริโภคท่านเป็นผู้บริโภคแน่นะครับอันที่สองคือท่านถูกละเมิดสิทธิ์หรือเปล่านะครับละเมิดสิทธิ์อันที่นี้ก็คือจากการที่ท่านไปซื้อสินค้าและบริการไหมนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายครับก็คือท่านการละเมิดสิทธิ์นี้เป็นประโยชน์แก่ผู้บริโภคโดยส่วนรวมหรือเปล่าถ้าเป็นประโยชน์แก่ผู้บริโภคโดยส่วนรวมครบทั้งสามข้อนะครับตามมาตรา สามสิบเก้า คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคก็จะมีมติสั่งฟ้องคดีให้ท่านนะครับคราวนี้สคบเองก็จะเป็นผู้ฟ้องคดีแทนท่านผู้บริโภคนะครับก็มีการสู้กับผู้ประกอบธุรกิจไปจนกระทั่งถึงชั้นชั้นต้นชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาก็ว่าไปนะครับสุดท้ายเราก็จะได้เงินนะครับประกันเยียวยาความเสียหายในการละเมิดสิทธิ์ให้คืนให้แก่ผู้บริโภคครับ